คุณผู้ชมเตรียมสมุดปากกาเอาไว้เลยวันนี้จะเปิดสูตรตำเส้นเล็กหมูยอ
โอ้ย
อุ๊ย
น่ากินโอ้ยน้ำยาใหญ่
คือ
ตาแซ่บมากบอกเลย
นี่คืออะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวมันคือเออมันคือส้มตำจะว่าตำซั่วก็ไม่ใช่แต่มันคือตำเส้นเล็กคุณดูดิไม่มีมะละกอใส่นะ
ไอ้ตำซั่วปะคะ
เออจริง
เอาคุณดูวิธีการของเขา
เออไม่มีเลยแฮะ
ตำเส้นเล็กคือจะบอกว่ามันเป็นเมนูยอดฮิตใน TikTok
อืม
ตอนนี้คุณแบบเปิดไปที่ไหนคุณเจอแต่เมนูนี้
ครับ
สำหรับใครที่เป็นแบบแม่บ้านพ่อบ้านสายแซ่บนะคะมาดูกันนะ ตำเส้นเล็กหมูยอนะคะวิธีการทำเริ่มจากตำเหมือนส้มตำปกติเลยโขลกพริกกระเทียมปรุงรสน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายว่ากันไปผงนัว
อืม
น้ำปลาร้าน้ำปลาน้ำมะขามเปียกมะเขือเทศบีบมะนาวคือปรุงรสของน้ำมันก่อน
ต้องมี เออ อ่า
ครับ
จากนั้นก็เอาเส้นเล็กเนี่ยไปลวกก่อนนะไม่ใช่ใส่เส้นเล็กดิ
อืม เอาลวกให้มันสุกก่อนดิ
อ่าลวกเส้นเล็กก่อนแล้วก็ลวกหมูยอแล้วก็ลวกผักคุณอยากจะใส่ผักอะไรคุณก็ลวกถ้าแบบเป็นเขาเรียกอะไรถั่วฝักยาวอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็ได้
ลวกเข้าไปได้ได้อันนี้ตามชอบเลยนะผักและหลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมเนี้ยลงไปผสมคลุกเคล้ากับน้ำที่เราทำปรุงรสเอาไว้
และไอ้น้ำนั่นน่ะ
อ่า
มันจะแทรกซึมเข้าไปใน
ใช่เส้นเล็กเส้นเล็กมันจะดูดน้ำแล้วพอตักใส่จานปั๊บโรยอะไรเม็ดกระถินโรยเม็ด
นี่
เออ
กระถินเสร็จบางคนเขากินกับพวกแคบหมู
เออ
กากหมู
อ่ะ
เออ
ให้มันกรุบกรุบกรอบกรอบโอ้บอกเลยสูตรนี้
โอ้
แซ่บนัวนะ
ต้องไปหาจัดแล้ว
จริง
สุดๆคุณ
แต่ว่ามันจะมีทุกร้านไหมล่ะน้องใบตองแบบเนี้ย
อ่ะ คือถ้าไม่มีคุณก็ทำเองค่ะอันนี้เราบอกสูตรวิธีการทำแบบง่ายแสนง่ายไปแล้ว
โอเคโอเค
ลองทำดูจะได้ปรุงรสตามใจชอบตามที่ปากเราชอบถ้าไม่อร่อยเราจะโทษใครไม่ได้
ก็โทษตัวเองไปซะ
ถูกต้องนะคะตำเส้นเล็กหมูยอลองไปทำกันดูได้นะคะขอบคุณภาพจาก TikTok ตามใจตามสั่งนะจ๊ะ
อ่าไปตาม TikTok ก่อนนะ
ตลอดกิน
อะ
<laughs> เดี๋ยว เอาตอนนี้เหรอ
ดีเลยเหรอ
<laughs> ข่าวว่าคุณไปกินมาแล้วนี่
ฉันคุณทนไม่ไหวคือดู TikTok เยอะ
อืม
เออ
ทำเองก็ไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์
แล้วทำไงฮะ
กดใช้เงินแก้ปัญหา
อ่า
Delivery
แล้วแต่นะคุณผู้ชมไปลองหาทานกันดูแล้ว
จ้ะ